อะเต็มเหนียวไปเลยพี่
La Roche-Posay ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือชอบมากเลย คือสเปรย์ละเอียดแล้วก็มันมีแบบ benefit ค่อนข้างดี ซึ่งเป็นเวชสำอาง ตัวนี้คือชอบมาก วาย เอส แอล ตัวนี้เป็น Top Secret Mist นะครับ ฉีดก่อนแต่งหน้าระหว่างแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้าเติมความชุ่มชื้นระหว่างวัน ก็เดี๋ยวจะฉีดแบบว่าเป็น fix ตัวนี้ หนึ่ง เติมความชุ่มชื้น สอง เป็น fix makeup แล้วก็ทำให้ makeup ติดแน่นทนนาน แต่ละครับโหไม่เจอกันนานมากเลยนะ ตั้งแต่ก่อนประกวดนะ
มันก็หลายเดือนอยู่นะพี่
อันนี้นะครับพอดีน้องไอซ์แบบว่าแต่งหน้ามาแล้วถ่ายคอนเทนต์ของตัวเอง base ของรันตัวนี้ดีแบบไม่น่าเชื่อ ตัวที่ดีแบบไม่น่าเชื่อเช่นเดียวกันนะครับ ทรี ซี อี เป็นแบรนด์ที่แบบโดยสีสันล่ะ พี่ป้อมจะค่อนข้างชอบเป็นพิเศษ Gold Rush ดูสักครั้งเยินมากแอนเล็กโพของ Benefit ตัวนี้คือดีมาก มันดูเป็นผิว ของแถมที่ Sephora นะคะของ Touch ยิ้มค่ะลูก ลองดูนะคะ พี่ป้อมจะปัดแบบว่าเหนือลูกแก้มของ น้องบัว มันก็จะทำให้โหนกแก้มดูสูงขึ้น เสร็จเลยอันนี้ก็คือใช้มาบ่อยมาก เราก็ย้ำอีกที โดยการใช้ตัวนี้ของนาตาชาเช่นเดียวกัน สรุปนาตาชาต้องเข้าและงานนี้นะคะรูปหน้าอีกหนึ่งครั้งของทุกครั้งในการแต่งหน้านะคะ ในส่วนของอัลกาสเนี่ยจะบอกได้เลยว่า เครื่องสำอางของเขาอะละเอียดแล้วก็ผลิตไอตัวเม็ด shimmer เนี่ยให้มันดูเป็นงานผิวมากที่สุด ทำเป็น blush ครีมเป็นลิปจิ้มจุ่มของทาส เราก็ปัดไปตรงนี้เลยสำหรับคนที่โหนกแก้มต่ำมันก็จะช่วยยกทำให้โหนกแก้มสูงถูกต้องป่ะ แป้งฝุ่นรันเวลาเราลงแป้งฝุ่นเราลงแค่ setting บริเวณใต้ตาพอเพิ่มก็จะใช้แบบนี้ในส่วนของแป้งนี้พี่ป้อมบอกเลยว่ามันเป็น texture ของแป้ง counter brand แพงๆเขาดีไม่ต้องอะไรเยอะอันนี้ก็เติมจริงนะคะไม่ได้ลงรองพื้นเลยคือเราจะใช้แป้งเนี่ยแทนตัวรองพื้นไปเลย นะคะคนจีนวันนี้เราก็ต้องแบบผิวขาวนะคะโดยสภาพอากาศแล้ว อันนี้เราจะใช้เป็นแบบ press powder นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แค่นี้เองแล้วมันก็จะเห็นผิวจริงด้วย
อุ้ยสิ่งนี้คืออะไรคะ
แป้งฝุ่นที่คุมความมันที่ดีที่สุดในโลก
โอ้
ขออนุญาตใช้แป้งที่ดีที่สุดในประเทศไทยหน่อยนะคะ
นี่แป้งของใครเนี่ยของ
แป้งรัน cosmetic เป็นแป้งที่ดีที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนนี้มีแป้งที่คุมมันที่ดีที่สุดในโลก เดี๋ยวเราก็จะลงแป้งฝุ่นเลยแป้งฝุ่นที่คุมมันที่ดีที่สุดในโลก เสร็จแล้วเราก็จะมีใช้แป้งเซตใต้ตานิดหน่อยนะคะเราก็จะใช้แป้งตัวนี้เลยใช้สีศูนย์สาม อันนี้ตาแก้มปากได้เลย ตัวนี้คือลิปสติกใหม่ล่าสุดของนาที่แบบดีมากแล้วพี่ป้อมก็คือชอบมากเลย สีตาก็ใช้นี้เลย Lunasol นะครับ ตลับเป็นแบบนี้นะครับ เป็น eye shadow แบบแท่ง ใช้ลิปสติกจิ้มจุ่มของนานะครับ นะคะแล้วก็จะแต่งเป็นสีแบบว่า copper ทองแดง อันนี้มันเป็นแบบอันใหม่นะของ Pat McGrath อันนี้ อันลงเปลือกตาก่อน ตอนนี้ก็กำลังอินกับ Nudestix มาก มันเป็น eye shadow stick ที่มันเป็นแบบว่าตอนนี้มันเป็นสายฝอแล้วแบบเออมันมันให้สีที่มันชัดเจน แล้วก็ง่ายกลุ่มโทนสีนี้คือแบบว่าสายฝอโดยตรง มันจะออกเป็นแบบน้ำตาลแบบกึ่งช็อกโกแลตนิดหน่อย คือแบบหลวยลากตัวนี้ชอบมาก Laura Mercier จะเป็น eye shadow stick นะคะ ในส่วนของตาล่างเราก็จะแตะเป็นประมาณนี้ แตะให้มันติดก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน คอสลุกนะคะ มันเป็นดินสอออกใหม่ล่าสุดของนางตระกูลดินสอของเขาแบบดีมาก เรามาทำเป็น soft liner นะครับ ฉันว่าจะไม่ใช้ในส่วนของ Teddy แล้วแต่ว่ามันเป็นสีที่ฉันรักมากจริงๆ อันนี้ใช้ Marc Jacobs นะคะ เป็นดินสอเขียนขอบตาแบบสีขาวอมชมพูมองมองตรงลูก ต้องใช้กับแปรงอันนี้โดยตรง เพราะว่าเส้นมันเล็กมากแล้วก็ปลายของขนพู่กันมันมีความยืดหยุ่นกำลังดี มันไม่เละจนเกินไปแล้วมันสามารถบังคับได้ สีที่แบบอมตะนิรันดร์กาลสี Teddy นะคะแม็ก
ยี่ห้ออะไรคะ
แม็กค่ะ Teddy ของแม็กเนี่ยเราก็แตะไปที่ liner เลยตาล่าง
ย้ำอีกครั้งค่ะ สีอะไรคะ
เท็ดดี้
ของอะไรคะ
แม็กแม็กแม็ก เพื่อความขัดแย้ง เราชอบอะไรอย่างเงี้ย ของไม่มีขายนะคะ ขอเตือน วาย เอส แอล ช่วยนำเข้ามาก่อนที่แท่งนี้ของฉันจะหมด เสร็จแล้วเพื่อความที่แบบว่าเดี๋ยวบางทีเราจะต้องติดขนตาใช่ป่ะ เราก็ใช้สีดำก็อายไลเนอร์ถึงสามชั้น เป็นดินสอก็ได้นะเส้นมันจะนุ่มดี เสร็จแล้วที่บอกว่าเราจะเขียนทีหลังมองลงค่ะ inner ตรงนี้ แตะเงาตรงนี้ อันนี้ใช้ของคอสลุกเหมือนกันนะคะ แตะเข้าไปตรงนี้ ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้คือนะคือดินสอรันเอ็กป้อมวินิจตัวนี้เส้นมันจะบางเฉียบเนียบนิ่งมาก เราก็จะแตะฐานคิ้วตรงนี้ เสร็จแล้วมาในส่วนของคิ้วนะคะ
อันนี้คิ้วของอะไรนะคะ
อ๋อ Run Cosmetic นะคะ X ป้อมวินิจอันนี้เป็นอะไรที่แบบขายดีมาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
เออ
บาท ใช้ชูนะคะปัด สติล่าซึ่งไม่มีของเลย
อ๋อ
สีมันพอดี ดินสอเราก็ใช้ของรัน เป็นดินสอเขียนคิ้วที่ดีที่สุดในประเทศไทย จะเป็นดินสอเขียนคิ้วที่ดีที่สุดณพศนี้ ถ้าเราไม่มีมาสคาร่าเก่าเราก็รวยมากแล้วก็เอาของใหม่มาแล้วกระดาษทิชชู่รูดตัว Maybelline มาสคาร่าตัวนี้มันจะมีสีน้ำตาลด้วย อันนี้ใช้ของชูเวมูระ พี่ป้อมจะชอบแตะให้แปรงมันโดนไปที่ผิวหนังใต้ขนตานิดหน่อย อันนี้คือ Maybelline ที่ไม่มีขายแล้ว มาสคาร่าอันนี้ก็ Maybelline ไม่ทำแล้วนะคะ วาน Maybelline New York แบบว่า warning ให้ผลิตมาหน่อย ถ้าเวลาเราปัดมาสคาร่าเราอย่าใจร้อนเราอย่าเราอย่าเพิ่มปริมาณมาสคาร่าลงไป บนขนตาให้มันเยอะ ปุ๊บเราก็จะใช้อีกสีหนึ่งใส่ไส้ในเข้าไปลงไป อันนี้จะเป็นของ The Balm ลิปดีออใหม่ล่าสุดนะคะ เบอร์ตองเก้าขายหมดภายในวันเดียว ตอนนี้ของขาด อ่ะก็จะเป็นสีนี้นะคะของนาตาชาเดโดนาตระกูลนูดของเขานี่ต้องให้ ดินสอของนาตาชาเช่นเดียวกันเสร็จแล้วเราก็จะมอบความเบิร์น นี้จริงๆเดิมทีมีขายเฉพาะที่นิวยอร์กแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าหมดแล้วหรือยังตรงนี้เราจะปัดหลอกก็คือการย้ายโหนกแก้มให้มันแบบสูงขึ้นในโลกค่ะ Make Up Forever ใช้กับแปรง It Cosmetics สองหัวจมูกนะคะที่เป็นแกนอยู่แล้วเราจะเป็นแกนนำกว่าเดิมค่ะตี้นะคะสีของเขามันจะไม่เหลืองเกินไปมันก็จะไม่เทาจนเกินไปแล้วมันก็จะแบบไม่แดงจนเกินไปมันก็จะพอดีพอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้ปุ๊บเราก็ใช้เผื่อมาตรงนี้เลยรายละเอียดสุดท้าย super highlight นะคะ Extra Dimension Skin Finish นะครับสีเขาแบบดีงามมันก็คือเอาไปทำเป็น finisher ของงานผิวได้ตัวนี้ ก็จะลงไฮไลท์ละตรงนี้เราก็ลงแค่นิดเดียวพอ